คุณผู้ชมครับจุดที่เราอยู่บริเวณนี้คือ ตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับณขณะนี้จังหวัดสุพรรณบุรีถูกน้ำท่วมมากกว่า 140,000 ไร่สำหรับพื้นที่การเกษตรครับมวลน้ำที่ยังคงไหลหลากลงสู่พื้นที่ทุ่งการเกษตรแบบนี้นะครับแสดงให้เห็นถึง ระดับน้ำในคลองครับที่รับน้ำมาจากคลองสองพี่น้องนะครับ ยังคงมีเป็นปริมาณที่มากครับก็ทำให้พื้นที่บริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านบ้านเรือนของประชาชนครับได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยเฉพาะชั้นหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถอยู่ได้ขณะเดียวกันขณะนี้ชาวบ้านก็เร่งนะครับเพื่อที่จะซื้ออิฐบล็อกมาหนุนของที่อยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเพื่อที่จะไม่ให้น้ำท่วมเพราะว่าณเวลานี้หลังจากที่มีคำเตือนนะครับว่าน้ำจะสูงขึ้นนะครับถึง80 เซนแต่ว่าภาพรวมตั้งแต่ช่วงของประมาณวันที่20นะครับจนถึงช่วงของวันนี้ระดับน้ำนั้นสูงมากขึ้นกว่า50 เซนไปแล้วเป็นคำบอกเล่าของชาวบ้านก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านก็เลยยังคงต้องหนุนของขึ้นสูงที่สูงนะครับโดยเฉพาะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับอุปกรณ์ภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนมุ้งตู้โต๊ะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็ยังคงที่จะต้องเฝ้าระวัง สถานการณ์น้ำอยู่นะครับ จากจุดนี้ครับก็จะเป็นทางเข้าไปบ้านไผ่หมู่ครับบ้านไผ่หมู่ ตอนนี้ก็จะมีน้ำท่วมทางเข้าไปแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่สองฝากฝั่งครับก็จะมีน้ำท่วมนะครับส่วนจุดบริเวณนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะปลูกพืชผลทางการเกษตรขณะนี้ได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะพวกต้นกล้วยนาข้าวนะครับ แล้วก็พวกไร่อ้อยต่างๆนะครับที่ชาวสุพรรณบุรีชาวสองพี่น้องก็ปลูกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะพืชผักสวนครัวพืชผลทางการเกษตรมะนาวนะครับตอนนี้เนี่ย ชาวบ้านบอกว่าตายหมดนะครับเพราะว่าพวกพืชชนิดนี้นะครับก็จะทนน้ำไม่ได้นานครับนี่น้ำท่วมมาประมาณ15วันแล้วก็เสียหายกันไป หลายครัวเรือนแล้วก็ได้รับผลกระทบนะครับอย่างจุดนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับต้นไม้ก็เริ่มตายนะครับอันนี้เป็นไม้ดอกนะครับไม่ใช่ไม้ที่นำไว้รับประทานแต่ว่าน้ำที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับจุดนี้ใกล้กับคลองสองพี่น้องครับ น้ำยังคงหลากเข้ามาแบบนี้นะครับก็อย่างที่เราบอกนะครับว่าแสดงให้เห็นถึง ทิศทางของน้ำ ที่ยังคงไหลสู่ลงไปสู่ท้องทุ่งนาแม้ว่าขณะนี้ทางศูนย์บริหารจัดการน้ำนะครับในลุ่มน้ำของแม่น้ำท่าจีนจะบริหารจัดการโดย ทางคุณวราวุฒิศิลปอาชาลูกชายคุณบรรหารนะครับบอกว่าขอให้ทางกรมชลประทานลดการระบายน้ำทางพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่จะมาทาง ฝั่งตะวันตกให้ลดการระบายลงนะครับเพื่อที่จะช่วยบรรเทาผลกระทบพี่น้องจังหวัด ชาว สุพรรณบุรีนะครับชาวสุพรรณบุรีซึ่งขณะนี้ถูกท่วมไปหลายอำเภอเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นบางปลาม้ารวมถึงพื้นที่ของสองพี่น้องนะครับที่ กำลังได้รับผลกระทบหนักซึ่งแต่ละปีนั้นนะครับชาวบ้านบอกว่าก็ที่ผ่านมาไม่เจอท่วมแบบนี้มาประมาณ10 ปีแล้วแต่ก่อนนั้นก็จะ5 ปีท่วมใหญ่ครั้งหนึ่งแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็จะประมาณ10 ปีครั้งหนึ่งนะครับและครั้งนี้เนี่ยเป็นปริมาณน้ำมากเนื่องจากว่าทางเขื่อนกระเสียวนะครับที่ส่งน้ำมาให้ยังอำเภอสองพี่น้องซึ่งน้ำจากอำเภอสองพี่น้องนะครับก็จะไหลไปรวมกับแม่น้ำท่าจีนนะครับแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำท่าจีนที่พื้นที่ของตรงบริเวณแถวแถวบางตาเถนนะครับบางตาเถนในอำเภอสองพี่น้องก็จะมีเป็นจุดตัดนะครับเป็นจุดตัดของ น้ำจากสุพรรณบุรีสองพี่น้องกับพื้นที่ของ แม่น้ำท่าจีนนะครับซึ่งก็จะไปรวมกันแล้วก็ไหลระบายไปสู่พื้นที่ของอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมออกไปสู่พื้นที่นครชัยศรีออกสู่พื้นที่อำเภอสามพรานนะครับตอนนี้พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งบางเลนนครชัยศรีสามพรานก็ถูกน้ำท่วมด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะในริมแม่น้ำนครชัยศรีและริมแม่น้ำท่าจีนในช่วงของอำเภอบางเลนนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ แม้ว่าจุดบริเวณนี้รถยนต์จะสัญจร หรือว่าคนเดินเข้าเดินออกได้แต่ว่าส่วนใหญ่บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำสองพี่น้องนั้นก็จะปลูกแบบลักษณะของใต้ถุนบ้านนะครับยกสูงแต่ว่าตอนนี้ใต้ถุนบ้านเนี่ยท่วมกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่กับมวลน้ำมาเป็นระยะเวลาที่นานครับแล้วก็ยังคงเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับเพราะว่าณขณะนี้ยังต้องระบายน้ำจากทั้งทางเจ้าพระยาแล้วก็ทางแม่น้ำท่าจีนนะครับเพื่อที่จะให้เข้าสู่สภาวะปกตินะครับ นี่เป็นภาพรวมล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกนะครับว่าคุณวราวุฒินะครับมีแนวคิดที่จะระบายน้ำไปทางไทรน้อยทุ่งไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีด้วยก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนนะครับว่าจะมีการระบายน้ำไปทางทุ่งไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีด้วยหรือไม่นะครับนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ